ในโลกที่มืดมิดด้วยความทุกข์ของผู้คน มีเพียงแสงแห่งศรัทธาที่ไม่ดับไปตามลมแห่งกรรม ย้อนกลับไปในกาลก่อน มีเด็กชายยากจนคนหนึ่งชื่อศรีสัมภวะ ไม่มีสมบัติไม่มีทองคำ ไม่มีของมีค่า มีเพียงดินเหนียวในมือเล็กๆของตนเอง เขาปั้นขนมจากดิน ถวายแด่พระพุทธะด้วยหัวใจเปี่ยมศรัทธา ขนมดินนั้น แม้กินไม่ได้ แต่กลับกลายเป็นขนมแห่งพุทธจิต ที่บริสุทธิ์ที่สุดในสามโลก พระพุทธทรงยิ้ม และจากบุญเพียงเล็กน้อยนั่นเอง ศรีสัมภวะได้กลับมาเกิดเป็นพระเจ้าอโศกมหาราช กษัตริย์ผู้เปลี่ยนแปลงโลกด้วยธรรมะ กาลเวลาผ่านไป หญิงยากจนผู้หนึ่ง ขายผมของตนเพื่อแลกน้ำมันเพียงน้อย เธอจุดตะเกียงหนึ่งดวง ถวายแด่พระศากยมุนีพุทธะ พร้อมปณิธานว่าขอให้ข้าพเจ้าเกิดมาเป็นผู้มีปัญญา และช่วยเหลือสรรพสัตว์ได้ คืนหนึ่ง ลมแรงพัดทั่วเขา พระสุเมรุ ตะเกียงนับพันดับสิ้น แต่แสงจากตะเกียงของหญิงยากจนยังคงส่องอยู่ ไม่มีสิ่งใดพัดดับได้ พระพุทธตรัสว่า เพราะเธอตั้งปณิธานเพื่อผู้อื่น แสงนี้จึงไม่ดับ พันปีต่อมา แสงแห่งศรัทธานั้นส่องถึงยุคธรรมปลาย บนเขามิโนบุ พระนิชิเรนไดโชนินถือพู่กัน เขียนจดหมายตอบอุบาสิกาโอนิชิ ผู้ถวายเงินเพียงเล็กน้อย แต่เต็มด้วยใจแห่งศรัทธา ท่านเขียนว่าบุญกุศลมิได้ขึ้นอยู่กับสิ่งของ แต่ขึ้นอยู่กับจิตใจที่บริสุทธิ์ แสงจากปลายพู่กันของพระนิชิเรนแปรเป็นตะเกียงทองลอยอยู่กลางภาพ ส่องต่อไปยังยุคของเรา หญิงคนหนึ่งในโลกยุคปัจจุบัน จุดเทียนเล็กๆต่อหน้าโงฮอนซน ลูกฝาแฝดของเธอ สวดมนต์อยู่ข้างๆ แสงจากตะเกียงในมือ สะท้อนในดวงตาของลูก ทุกเสียงน้ำเมียวโฮเลงเงียเคียวที่สวดออกมา คือประกายไฟไหม้จากตะเกียงของหญิงยากจนในอดีต คือแรงศรัทธาของศรีสัมภวะ และคือความเมตตาของพระนิชิเรนที่ยังคงปกป้องเรา ในทุกยุคทุกกาล ตะเกียงแห่งศรัทธาไม่เคยดับ เพราะแสงนั้นมิได้เกิดจากไฟภายนอก แต่มาจากหัวใจแห่งปณิธานเพื่อผู้อื่น จงจุดตะเกียงของตนให้สว่างเถิด แม้แสงเล็กน้อย ก็เพียงพอจะทำให้โลกมืดสว่างขึ้นอีกครั้ง เพราะตะเกียงแห่งศรัทธานี้ คือแสงของพระพุทธะที่ไม่มีวันดับ